พี่น้องครับกองไทยผมมีแต่นางเอกหมอลำแหม กองไทยฮักผัวหน่อยก็สู้นี่มีแต่นางเอกหมอลำอันนี้ก็ซี่เป้ามาว่ากันนางเอกคือกันบ่นะ
สวัสดีค่ะ
แม่นบ่เนาะ
บ่แม่นนางเอกค่ะแม่พญาค่ะ
เป็นจัง เป็นแม่พญา
ค่ะ
มันคือบ่เป็นตาย่านจังเม็ดแม่พญาคือเป็นตาฮักตาหอมแต่แม่พญาจังไหนหึ
แม่พญาค่ะ
อุ้ย มื้อนี้ได้มาเล่น
เป็นโกงค่ะ
เป็นโกงมื้อนี้ได้มาเล่น MV นำเพิ่นบ่นี่
เล่นอยู่ค่ะ
เพลงหยังเกาะ
ฮักสู้หลายกว่าผัว
ฮักสู้หลายกว่าผัว
ค่ะ
ผลงานของ กรกาฬสินธุ์
กรกาฬสินธุ์พระเอกหนุ่มเสียงอ้อนกรกาฬสินธุ์
เสียงอ้อนกรกันเลยเล่นเป็นตัวใดใน MV มื้อนี้เล่นเป็นตัวใด
เล่นเป็นไทบ้านค่ะ
ไทบ้าน
ค่ะซับซอเก่งเด้
อ๋อซุ่มซอซุ่มจอบติ
ค่ะจอบ
เว้าให้มันสุภาพซุ่มเว้าพื้นคนดี
เว้าพื้นคน
<laughs>
ถนัดโพดค่ะเรื่องซอเรื่องโกงนี่
เออ เขาก็บทบาทตัวโกงเอ้าลืมถามชื่อตัวล่ะ
ค่ะ ค่ะเพ็ญศรีศรีสมเด็จค่ะ
เพ็ญศรีสีเอ้าบ่แม่นเป็นหมู่กับผู้น้อยอยู่ติวะ
เป็นอยู่ค่ะ
แม่นอยู่ในเฟซเนาะ
ค่ะอยู่ในเพจค่ะเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
แม่นพี่สาวก่อนหรืออีหลีบ่
เป็นพี่สาวแท้ๆค่ะกับพี่ท่องทิพย์กับเป็นพี่สาว
จื้อผมได้บ่บาดนี่อยู่หลังห้านมื้อนั้นน่ะจื้อผมได้บ่บาดนี่
จำได้ค่ะจำได้อยู่ค่ะ
เอ้ยผมว่าผมสิเข้ามาหาอยู่โอ้ยมื้อนี้กิ๊กกิ๊กเอาเลยมื้อนี้กิ๊กเอาเลยบาดนี้
จำได้อยู่ ค่ะ
นะครับ
เขาแล้วค่ะ
ซื้อไว้จังไหนก่อนเพ็ญศรีศรีสมเด็จเนาะ
เพ็ญศรีศรีสมเด็จค่ะ ค่ะ
เล่นเป็นตัวแม่ในคณะของน้องชาย
ตอนนี้ก็คืออยู่กับทินกร
ดาวผู้ดิน
ค่ะดาวผู้ดี
นาน
แต่ว่าก็คณะใดมาหาก็ไปคือเก่าไปซอยคือเก่านะคะ
มาล่ำจอนจัดเด้
ค่ะ
<laughs>
<laughs> บ่แม่นหมาเด้อค่ะที่จรจัด
บอย ซับนี่
ค่ะ
พ่อใหญ่ผู้ว่าเป็นผู้โว้
บ่
พี่อ้ายเจ้า
จ้ะเพิ่นยังพูดแล้วเป็นพี่อ้าย
พ่อใหญ่ผู้พี่อ้ายเจ้าแล้วว่าห
พี่น้องดิบก็เป็นพี่สาวหนูค่ะ
มอลำจรจัดพะนะ
ค่ะ
เพิ่นว่าอยู่หลายคณะแม่นบ่
ดีใจบ่ว่ากู้น้อยสานฝันให้น้องชาย
ดีใจค่ะภูมิใจมากเลยค่ะภูมิใจแทนน้องชาย
เล็ดตัว
มื้อนี้ก็มาซอยน้องสงสารน้องค่ะ
เล็ดตนเล็ดตนเล็ดตนชีวิต
ค่ะ หมู่พวกอะทุกๆคนก็มาซอยให้กำลังแรงใจน้อง
มาซอยเนาะ นี่ตัวคู่น้อยคู่ตูเล็ดตัวนี่ลี
ค่ะ มาฟรีค่ะทุกคนเลยมื้อนี้น่ะ
มาเมื่อนั้นอยากเฮ็ดเพลงพะนะผมก็เลยเดี๋ยวคู่พี่หน้ากันนี่ก็เลยตัดสินใจเอาแม่มึงสนเอาก็แม่มันอ่ะเฮ็ดให้ลูกให้หลานไป
ค่ะ ค่ะ
สร้างเพียกหาเขาไม่ได้ช่องทางทำมาหากินซะหรอก
สองคนพี่ร่วมกันกับพี่สาวพี่ท่องทิพย์น่ะปั้นน้องชายมากับมือค่ะ
บัดนี้
สอนฟ้อนสอนรำค่ะ
บัดนี้คู่น้อยปั้นต่อได้บัดนี้
แต่งกลอนรำแต่งเพลงให้
คู่น้อยกับคู่ตูปั้นให้ต่อได้บัดนี้เล้าให้ต่อได้ผมสิเฮ็ดให้อีกเพลงนึง
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
อีกเพลงนึงก็เดือนนี้ได้ใส่เสียง
จ้ะ
ก็ได้ทำมาหากิน
ค่ะ
เด้อ
ค่ะ
ครูน้อยตั้งใจเฮ็ดให้
ค่ะ ฝากน้องชายนำแน่ค่ะ
บ่ต้องฝากดอก เพิ่นมีผู้ดูแลเพิ่นอยู่ เพิ่นมีผู้ดูแลอยู่ บ่ได้ยากกับครูน้อยดอก
ประสบการณ์ก็ยังน้อยค่ะ
ครับ หน้าตาหน่วยการโอเคเลยนะครับ นักร้องคนนี้ เอา คันว่าเป็นหมอลำนี่ก็สิฟังลำตุ๊บมันจังสิแม่นเนาะ
ก็
เอาเปิดตัวจักก่อนเนาะ ให้ผมเนาะ
ค่ะ
ได้เนาะ เอาครับพี่น้อง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เปิดตัวเบิ่งตัว
แล้วมาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ ฝากสำเนียงเสียงต้านนำโบราณมาไขสู่ นี่คือหมอลำหมู่ ศิลปะพื้นบ้านแต่นานลำยุคสมัย แล้วเพิ่นพากันสืบไว้แต่คราวปู่สังกะสา สืบทอดมานานโดน ฮอดลูกหลานเด้อไพพี่ เป็นของมีคุณค่า ควรรักษาประเพณีเอาไว้อย่าให้เสื่อม ของขนบธรรมเนียม ชาวอีสานได้ยกย่อง ของเฮาแท้อย่าปล่อยให้ไหล อนุรักษ์สืบไว้ให้คงอยู่บ่มีตก มรดกอีสานไทย ได้สาไกลเด้อลือกำ แล้ววงการลำบ่หยุดยั้ง เดี๋ยวนี้ชื่อเสียงดังไปถึงเท่าสยามถิ่น ก้องไปทั่วธรณิน ยินแต่เสียงก็รับรู้ หมอลำเรื่อง แม่นตะกอนอ่อนซ้อนเด้ โอ้ยละเด้อ
คุณครู เป็นไงเสียงลำเราเป็นไงคุณครู ม่วน ม่วนคัก
บ่ได้ออกงานจักเทื่อ
โอ้ บ่ได้ออกงานโดนปานใดแล้ว
ค่ะ อุ้ย แม่นสิเป็นปีแล้วบ่ค่ะ
อุ้ย มื้อถือว่า
ตั้งแต่โควิดมาก็คือบ่ได้ออกงานแล้วก็คือบ่ได้รับงานทางใดเลยค่ะ
จ้ะ บ่ได้ไปกรีดยางตัวจะมาบ่รับงาน
โอ้ย กรีดทุกมื้อค่ะ
นี่จังได๋จะบ่ได้รับงาน รับซุมื้อเนาะ กรีดยาง
กรีดยางมันก็คนละงานค่ะ
คนละงานเนาะ เอา
เป็นไง คือเมื่อยเถอะบ่ได้ลำเนี่ย
เป็นไงพี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คนนะครับ โอ้ย จ้ะ ยังบ่ได้ลำเป็นปี มันก็ยังสุดยอดอยู่คือเก่าอยู่เด้
ค่ะ เมื่อก่อนก็อยู่รุ่งทิวาก็
อ๋อ รุ่งทิวาก็เคยอยู่
อยู่รุ่งทิวา 8 ปีค่ะ แล้วก็พอไอ้ลูกเรียนจบ ก็เลยบ่มีคนอยู่บ้าน ก็เลยลาหัวหน้าเพิ่นออกมาพักผ่อนอยู่บ้านค่ะ ก็คิดว่าสิเลิกสิเซาแล้วค่ะ
ได้เซาบ่บัดนี้
ก็หัวหน้าเพชรโพนทองก็มาติดต่อ ก็ไปซอยเพิ่นค่ะ ตอนนั้นหมอลำเพิ่นก็ขาด
เพชรโพนทองที่อยู่คำม่วง
ค่ะ สินชัย เพชรโพนทองนะคะเพิ่นมาติดต่อไปซอย
สินชัย เพชรโพนทอง ครับ
ว่าซอยจักสองสามงาน ก็พอไปแล้วก็หยุดบ่ได้ ก็คือใจมักเนาะค่ะ
ยาเสพติดชนิดหนึ่ง ค่ะ คันได้ยินเสียงแคนเมื่อใดแล้วมันอยู่บ่ได้ดอกเชื่อผมโลด
จ้า
คนมักม่วนสิมาซึมเศร้าอยู่ของบ่ได้ดอก
จ้า ไปอยู่กับพี่สินชัยอยู่ประมาณ 3-4 ปี ก็พอดีตอนนั้นน่ะ ก็มีปัญหา เป็นกล่องเสียงอักเสบ ลำบ่ได้ค่ะ ก็ทุกมื้อนี้ก็ยังรักษาอยู่ค่ะ
รักษาอยู่กับ ค่ะ ถือว่าไปขึ้นงานการกับน้องชายก่อนกาฬสินธุ์เนาะ
ค่ะ
เป็นซอยกันกับพี่น้อง
ค่ะ ไปซอยพี่น้องค่ะ
ในครอบครัว ตระกูลนี้เป็นตระกูลหมอลำหมดเลยครับพี่น้อง หมดเลย ตั้งแต่เอื้อยไงมาหาน้องชายหล่านะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องคอยติดตามผลงานของเพ็ญศรีนะครับ
ค่ะ
กับกรกาฬสินธุ์
อยู่ทางใดก็ไปซอยคือเก่าค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมก็สิเว้าอยู่ดอก เพราะสิตัดอ้อยอยู่ มาเว้าอยู่ดอก
ตัดอ้อยก็ได้ค่ะ
ครับ
ขุดมันก็ได้
ขุดมันก็ได้เอา
ค่ะ
ครับ ผม
ได้ทุกอย่างค่ะ
ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ พี่เพ็ญศรีเนาะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวผมสิมาหาอีกใหม่เด้อครับ สวัสดีครับ